คืนนี้เจ้าสินอนกอดอีพอหรือบ่ถ้าพ่อดูไวแล้วนี่ค่ะ
เป็นยังดูเป็นยังน่ะ
นอนใกล้แต่ถุงเงื้อ
บ่
นอนกอดลูกนะ
ลูกสาวให้นอนกอดพ่อให้นอนกอดลูก ให้กอดแน่แล้วลนไปได้เป็นชิดสองอาทิตย์กลับมา
ห่วงแม่ได้
ห่วงบ่
ไปเป็นอาทิตย์ประมาณ
อย่างป้ามุ่นอย่างอีก เออ นี่ป้าแม่ไปเที่ยวแม่นั่งงอยอยู่คนเดียวอันนี้บ่ เออ ให้เชื่อไหมบ่น่ะ เชื่อไหมอีก ไปมา โอ้ได้เชื่อไหมอีกก็บ่ไปอันนี้เนาะ โอ้ย ม่วนบ่ ม่วนบ่ไปเที่ยว ม่วนบ่ ม่วนโอ้ย
ว่าจะสิว่าบ่คือมาตื่นจัง
นี่จังโมงนะ เออเสืองามหนึ่งอันนี้บ่ ให้ซื้อให้นี่เฮ้
แต่ว่าบ่ซั่นเนี่ยตื่นจัง
ตื่นจังโมง
ตีห้า
ตีห้าบ่ได้ ไป
ถ้าตื่นเดียวเฮา
ให้บางยืนเนี่ยค่ะยืนบางเสืองามเนี่ยค่ะ โอ้ เสืองาม
ก็ได้
ให้ซื้อให้
เดี๋ยวเมียวใส่ส่งเดี๋ยวเมียวใส่ได้
สาธุ นี่มันหยัง นี่ป่ะ
สบายดีผู้หญิงผู้ยง
แม่ไปเที่ยวอันนี้เนาะแม่นั่งงอยอยู่เดียวห่านโอ้ย บ่ นี่สิไปดูอีกแล้วบัดนี้เนาะ มาดู สิไปดูอีกแล้วบัดนี้ เป็นไงคะคนสวย ไปเรียนวันแรก
มีเพื่อนใหม่ด้วยจ้า
มีเพื่อนใหม่จะคนละ
หลายคนเติบ
หลายคนเติบเออ
เขาอยากข่าวหนักนั่นนะดอกเบือนเท่าดี
เป็นได้ไหล
มันก็อันประตู อันเท้าอันประตูอ่ะหวยอีห่านี่เกือบเอ้ย เกือบอันถือตีนเนาะ
เอ้ยนักเรียน เรียนวันแรกม่วนบ่ลูก ม่วนบ่
เดี๋ยวนี้ที่ช่อง
มันมีอะไรมาฝาก
เอาอะไรมาฝาก ไปเฉาก๊วยเอาเต้าหู้ มักอยู่แซ่บอยู่กำลังอยากอยู่ได้นี่นะเฮ้ย เอามาก็ใช้ได้บ่นี่ ค่ะสวัสดีเด้อป้าลุงเด้อ พบกันอีกแล้ว กับแม่น้องเน่เน่คือเก่าคือเดิม ถึงน้องให้ลูก ถึงน้องข้างหลังนะ
เฮ้ย จะเป็นใคร
เชะเบอร์
ไป
จะเป็นใคร จะเป็นใคร ย้ำเข้ามา
น้องเมื่อแต่
มีส่งบ่ล่ะ ส่งป้ายในกระเป๋าได้ ไอ้ส่งเน่เน่หากมันกันสั่นได้ นอนเหี่ยว ให้น้อง ให้น้องแน่ ให้น้องแน่ น้องตัวนี้เนาะ สมเนาะ อ่ะ
ป้าเอ้ย จะวิดได้บ่
โอ้ย ป้าก็คิดซ้ำเจ้าได้ลูกเอ้ย แฮงก็ได้
มีดมันคือเป็นจังซี่
ฮะ
มีดไผ
จัดของขึ้นเหนือบ่ เหนือมื้ออื่น เอ้า มันถืกเด้อค่ะ
มันถืก ชายไปเฮียนพุ่นแหละ
บ่ หมู่อีกดิ
เข้าไปบาดหนึ่ง หมู่ หมู่ชวนไปดิน
บ่ ห้อง ป. หยังโตเด่น
ป. ห้า
โตใด
ตอนนะ ตอนนะห้อง ป. สาม
ห้อง ป. สาม สบายดีป้าลุงยังนี่ นี่แหละ สบายดีป้าลุงยังลูก เอา เอาให้น้องกันเนาะ เบิดเลย โอ้ย ดิน ดินจนเสื้อเปียกเลยบ่ลูก นี่แหละของหน่อไม้ จิหล่อ นี่ปลา วันนี้เอามาให้ หน่อไม้เผา ตัวนี้ซื้อเอาตัวนี้นะ
เฮาได้กินสองในเลย
เหี่ยวบ่
ที่เอามานะป้า
ฝึกมาทางนี้ เดี๋ยวจัดของบ่ลูกนะ ลูกมันแท้มาก็จัดของโลดเนาะ ได้มีผู้ใหญ่ใจดีอุดหนุนบ่เดี๋ยวนี้เหรอ
ต้องมาถามเพิ่น
สรุปมันเป็นหยังเนี่ย
จักแล้ว โอ้โห
เฮ้ย มันเป็นหยัง
อันนี้ของจริง อันนี้ของปลอม
มันถืกหยังอะนะ
เฮาไปโรงเรียนใส่แล้วเห็น
ทีนี้ถืกเว้ย
ไม่
เห็นได้อยู่ว่า หาปิดไฟแล้วป้าเห็นบ่
เขาเหยียบดินมันแพงเลย
เออ
เหยียบดินมาแล้ว
เอาไปดินมาแล้ววะ
ดินมาแล้ว ถิ่มมาแล้ว
เอาแล้วเนาะ แล้ว ไอ้เหยียบ จัดการ
มีหลายคน เมื่อวานมีหลายคน ไข่
ให้ให้คนอยากเหรอ
นี่คนที่หนึ่งตัวนี้ เสือสีชมพูนี่แหละ อ่ะไม่ตาแตกแล้วค่ะ
ห่านห่านคนที่สาม
คนที่สาม
คนที่สามนี่
คน
ที่สี่กันมา โอ้ย
เอาขาทำไม ป้าป้า ใครเป็นคนลิ้นตี
ตีได้บ่นี่นี่เอ้ยสิตีเจ้าได้จะดิ้นเด้อเด้อ
ให้ลิ้นไก่
ให้ดิ้นไข่เด้อเด้อให้ดิ้นเด้อเด้อล้อมบ่ น้อม
ก็ต้องมาอารมณ์เลย อัน
อ่ะขึ้นได้ขึ้นได้ก่อนขึ้นกัน ขึ้นกันขึ้น
มาไม่อ่อนมากินข้าว
มาเลยลูกอ่อนมันจากเสริมนี่เด้เนี่ยมันมามากับกัน
มาไม่นึกอ่อนเลยมา
ตั้งอะไรมาหมัก
อะไรอะไรอะไร มาเสริมนุ่มแน่ละมานั่งกินแล้วเจ้าหนูบอกเมียบอกมาเจาะอะไรนะ
หมา กระดิ่ง
คนอยู่
อยู่อยู่แต่ว่าเวลายางมาลำนี่มันกินยางค่ะมาโดดเนาะ
ของเสือข้างมา มีบ่เสือ
เตรียมเครื่องขึ้นเนื้อ อุดหนุนเองบ่ เฮ้ย เอ้ยย่าดอกเรือย่าดอก
เอง
อุดหนุนเองบ่
เองกันเอง
หมักพริก พริกนัวน้ำตาลไปเบิดได้บ่น่ะ น้ำมันทอดปลาเด็กก็มีบ่เดี๋ยวเอ้าครบชุด
มันนี่อะเป๊ะ เสื้อผ้ากับเพื่อน
นี่
ยังเหลือเกลือบ่ ถุงยังสิบ
เชือกข้างซื้อมาได้จ้ะบ่มีบอก
เด้แต่ว่าแต่ว่าฮะ
แกไม่แล้วเนาะ
อ๋อ
มายางนะยางใส่มั้ย
แล้ว
นกนกนั่นเห็นไหนนี่เบิ่งค่ะ
หน้าตอ
เอาตัวนี่ดิ
อืม ช่วง
สนับสนุนกันเอง แม่เลย ซื้อผัวซื้อน้ำเมียพอเงินหมดแล้วกับเมียโอนเงินให้แน่ แม่น เป็นการของผัวซื้อดอกอันนี้นะ ยังเด้อ อืม ม่วนไว้พระดินอย่างแน่มื้อนี้นะ บ่ดินสไลเดอร์อยู่บ่ ฮะ ไลเดอร์บ่ได้ดินบ่
บ่
บ่ได้ดินเออ
ป้าป้า
หึ
เดี๋ยวมาทำไป
จะเปียกบ่เลยบ่ฝนตกบ่
เหี่ยวเหี่ยว
เฮ้ย
เดี๋ยวมาทำไปเนี่ย เดี๋ยวจะไปเที่ยวมาขอหลินกันนะ เรากันเลี้ยงอันนี้แล้วคนเปลว
มาม่าอันฉันมาสิเจ้าจะมาถามอ่ะเส้นหมี่ได้จ้ะ
แม่นอยู่ดื้อบ่ บ่ดื้อหรอก ทำอะไร
เส้นหมี่มีขาวเนี่ยขายดี มันแบบกินแล้วมันบ่เผ็ด มันสิหอม
แม่น
นี่นี่ก็ยังมักเลย
ออกกล้องเฮาบ่มีเนาะ
มันเจาะบ่นะ
หมุดเจาะ
ขึ้นไว้แท้
ว่าเขาเอา มัดปากแม่มันสิเข่าไอ้ผู้หมดว่ะ
อ๋อ
หมดเข่าไว้จ้ะ
เดี๋ยว
เจาะไว้แล้วเนาะ
อันนี้ได้แม่ นี่ แม่เลือกเฮ็ดได้
เก็บไว้ในลูกตัวนี้ อ่ะเนี่ย เอาลูก
เอาถุงมาไป
มา มา
ใช่ไหมขายของดู กินมาอีกอัน
ตั้งมาเลยก็ผิดชื่อราคาผิด อันนี้คิดว่าสามสิบมันแบบบจุกพื้นก็ว่าเนี่ย
เออ
เขาซื้อกับสามสิบแล้วสามสิบแปดแล้ว
อันใด
อะไรไหม
อ๋อ
แปดหรือสามสิบแปดบัตรมากินในสามสิบแปดไม่ใช่
สี่สิบห้าไม่แห้งนี่ขายแม่นบ่
สี่สิบแปด
ฮะ
สี่สิบแปด
ขึ้นนะบ่
ขึ้นแล้ว
เออ
ตะกี้เขาซื้อรังหนึ่งสี่แสนห้าสี่แสนห้าสิบอันนี้สี่แสนหกสิบหก
ไม่ว่าได้อหย่างก็ขึ้นเนาะ
เออขึ้นไปเรื่อยๆเลยดิล่ะ เอาไปดูกัน
ทีละล็อตทีละล็อตไปไปเอารอบหนึ่งอะราคาหนึ่งไปรอบหนึ่งราคาหนึ่งอีกขึ้นอีก
ไปเรื่อยๆเลย
ขึ้นเรื่อย
เก่า
แต่ว่า
ชื่อว่าข่อยขายแพงกันชื่อได้แต่เพราะว่า ข่อยนับประทัน
คนมาซื้อก็แพงแท้ว่า
นับประทันก็ทึนได้ข่อยก็ได้
เขาเขาว่ามันแพงกับแบบ ชื่อห้านอื่นแต่ชื่อ <laughs> เออเนาะ มันตกอีกแล้วเป็นไงล่ะโอ้เมื่อไหร่มาแล้วนะ เฮ็ดอยู่นั่นกินอีกได้นี่ กินข้าวกินน้ำมาแล้วบ่ออกมาจากข้างนอก
ยัง ซื้อหมูมาย่อยมาทีไปย่างกินเถอะ
อืมกินหมูกระทะบ่
เอาไปกินน้ำข่อยแล้วข่อยไปกันซื้อ
นั่นแล้ว
ได้เลย
<laughs> นี่หน่อไม้วันนี้มาให้เอาไปบ่ล่ะ ไม่ เราเผาเรียบร้อยเลย
มันก็ขั่วบ่
เออก็ขั่วเลย
เอาเยอะจักหน่อย
ถ้าเฮ็ดแซ่บนะ
บ่ใส่ปลาแดกได้บ่แซ่บได้
แซ่บอยู่ ให้แม่ให้แม่อยู่ดีเฮ็ดแซ่บ ขั่วหน่อไม้
เขาค่อยใส่ปลาแดกข่อยก็สิแซ่บอยู่ข่อยกะ เขาบ่ใส่ปลาแดกมันก็แซ่บคือบ่มีปลาแดกหั้นแหละ
อืม ช่วงนี้หน้าฝนก็บ่ค่อยได้ขายดีปานใด แต่วันนี้อ่ะก็ได้หลายได้แสนสองแสนบ่จักว่า นั่งขายมื้อนี้ก็
ถ้าข่อยขายแต่เช้าคนก็สิได้อยู่ประมาณห้าแสน
จักอะไร
เจ้าบอกว่าเท่าไหร่ก็
งบงบเท่าไหร่
ยังบ่หมดเด้อ
ยังยังบ่พอ
ขาดไปอยู่ประมาณ เก้าสิบเหลือสามแสน
เดี๋ยวนะ
เหลืออยู่สามแสน เหลือสามแสน
เนี่ยจะดีฮะกับงบเอ็นตั้งงบไว้ล้านหนึงบ่
เออสบู่อะไรสบู่แก้วอะไรมา ยาที่บอกที่ฟันเอาบ่
มีทั้งกับมีทั้งอันสบู่
คู่เนาะมีบ่
ยังยังอยู่ อยู่เลย
เออหลอกคู่
ระบบคู่มีมีเด่นนี้ข้อเกตบ่
คู่มันจะสิฟันเพิ่นใส่แบบคู่บ่
มักนี่ข้อเกต บ้านเฮานะ
เอาดอกเนี่ยไปย่างมันยังโดน เออจะได้ใส่โดนแน่
แม่นได้ได้จะขายบ่
ก่อนจะได้เนาะได้แต่ว่า
ไปมอบบ่นี่ว่าจังได๋นี่นะ อ๋อ
ยาใส่หัวเลย
หัวมีแต่แบบห่อได้
อ๋อบ่
เป็นซองก็ได้มันอย่างอันนี้
ก็ได้ให้เอาเป็นหางยาวเลยก็ได้นั่นนั่นนั่นนะ เอาตัวนี้ก็ได้เลย
ฉีกแล้วบ่
เอาเอาตัวนี้ก็สี่สี่ห่อหาพันอะไรเว้ย
เห็นมาบ้านเฮาใช้ชั้นชิวเลยชาว
ยังเหลืออยู่แสนเจ็ดสิบห้าให้พันละ
เอายาใส่หัวเลย
นั่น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  เป็นนวดได้เลย
หัวบ่
นี่จ้าจ้า เอาเอาสองสายบ่
ลองทายก็ได้นะ
สายสี่เนาะ
โดโดนึงเนาะ
เอาสองโล โอ้ยขาดแล้ว
ห่อนี่
สามสี่บ่
สองสี่หกแปดสิบสองสี่หกแปดเก้าสี่เดือนหนึ่งพอดี
เดี๋ยวนี้มาดีดิ มือมือเลยนี่บ่
แต่มือเราห่อนี่ก็
แต่ว่ามันห้ามบ่ค่อยซาหัวกันรูปบันไดหรอก ประหยัดไส้ สองมือสามมือซาเท่านึง
มาเอาถุงมาเบล มาใส่
ยังอยู่เซน
<laughs> ยังเหลืออยู่
แล้ว
เอาล่ะ หัว
ฉันไล่ได้ค่ะ
เออจะไล่ให้จะไล่
คืนนี้เจ้าสินอนกอดอีพอยบ่ถ้าพ่อดูไวแล้วนะ
เป็นยังดูเป็นยังน่ะ
นอนใกล้กันทุกมื้อ
บ่
นอนกอดลูกนะ
ลูกสาวให้นอนกอดพ่อให้นอนกอดลูก ให้กอดแน่แล้วลนไปได้เป็นทิศสองอาทิตย์กลับมา
ห่วงแม่ได้
ห่วงบ่
ไปเป็นอาทิตย์ละมากัน
ไม่ไม่ใกล้แม่
ห่วงลูก
ให้เรามีคนกินกันอยู่บ่
บ่ พ่อน่ะมีสิวแล้วมาสิติดน้ำอีแม่
อ๋อยังติดอีแม่
อีแม่ใส่ครีมให้มันสิว
โอ้ย
พ่อไปรับของอีแม่มายังบ่ได้บอกอนุญาตอย่างซ้
เออ อยู่ได้ห่วงที่ก็ได้ไปให้ใกล้อีแม่บ่ อ๋อ
เออมาได้ไหม มาได้
ครบพอดี
เก้าแสนเช้า
เหลือแปดสิบ
เด้แปดสิบพันพอดี
คนจะขาย แนะนำเบิด
นั่นพอดีเท่า พอดีไปเลยพอดีเป๊ะเลยล่ะ พอดีเป๊ะๆได้เลย
เป๊ะๆเลยล้านหนึ่ง
หนูล้าน
อ่าใส่ถุงบัตรนี่ มีปูมีปลายพอดีเลย โอ้ยเนาะ ตัดของไปมอบให้เพิ่น อยากจะสอบด้วยบ่
เอา เดี๋ยวนะ
บ่งามอะไรติ
ว่าอะไรกระสอบไปใส่พอเลย
บ่งาม
ไปใส่น้ำไม่
ใส่ถุงแดงเลี้ยงงามไม่เห็นเวลา มันคือ
เดี๋ยวแรกคิดว่าบ่มีถุงแดงนะ
มีอยู่ เอาใส่กระสอบมา ว่าแบบถุงนี้มันมีลูกเลยนะอาจจะกระสอบไปว่าผ้ายังมาเชียงอะไรวะ
ไปไปนั่นติไปตื่นเต้นบ่
ตื่นเต้นเลยนะ
คือเก่าดิ นี่เปิดเบิ้งหัวดิ
เปิดเบิ้งสะไพ
โยกะเอาพวกขนมเอาไว้ก่อนนี่พวกอันนั้นลงไปก่อนแป๊บ
เอาขนมลูก
อืมอืม พวกของใช้อะพวกปลาแดกแป้งนัวทั้งถุงเดียวกัน แป๊บอย่าเพิ่งเข้าไปอย่ามันหมิ่น
ปนกันก็ไม่หมด
เอ้า เอาเป็นจักเครื่องไปก่อน นี่ก็จักเครื่องซอยแม่นี่กันนะโอ้ยป้ายเสืองะมางามกันมาถอดออกอยู่มึงเน่ ให้เน่เน่จ้ะ
นี่ก็ตลกอยู่นะ
อืม
หนักแน่นอนเต็งกันอยู่แน่
เอาไอ้ยางกระติ้วอัน แม่ว่าดินเบิดแล้ว ไม่ได้อย่างแล้ว
เอาโรงเฮียมัน
เบิดอะไร
ยังเหลืออยู่
เดี๋ยว <laughs> ดูอีแม่ แม่เอ้ยมาดูของสาวลูกยาหลังแม่นี่ เดี๋ยวประมาณอยู่สามสี่สิบเจ็ด
อยู่เขาดุติ
เออ คือของมักลูกมา
ครับใช่นี่
โอ้ยอะไร
มา
เจ็บมือ โอเคสนะแม่นี่เวลาปลาลงไปก่อนแม่นี่ กันคลิปหน้ามีสบายดีเด้อปลาลงเด้อ